นี่ครับ เอาชุดของแม่ทัพมนตรา ตั้งแต่เป็นแม่ทัพครั้งแรกเอามาใส่ครับ มารับสมัคร ทหารใหม่
ที่นี่คือกองอำนวยการรับสมัครทหาร ใครที่อยากเป็นทหารก็เชิญเข้ามา เท่ไหมล่ะแก ชุดแม่ทัพมนตา ตอนนี้เขาเลื่อนขั้นไปแล้ว เขาไม่ได้ใช้ชุดนี้แล้ว ไปเป็นออกหลวงราชตุลงลาน ไอเราก็เห็นว่าชุดนี้มันว่าง เพราะว่าการที่จะเป็นแม่ทัพเนี่ยมันไม่ได้เป็นง่ายๆ มันต้องทำความดี ออกสมรภูมิรบ มันถึงจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์มาได้ เสียดายชุดไง ก็เลยเอามาใส่โกโก้รับสมัครทหาร ให้คนอื่นเขาดูรู้ว่าเราเนี่ยเป็นแม่ทัพกับเขาบ้าง วันนี้ยังไม่มีใครมารับสมัครทหารเลยเว้ย เงียบจัง
ยังไงนะฮะไอ้เต่า
ทำไมอ่ะ
นี่มันหลายปี ฮะ10 กว่าปีแล้วยังไม่เจอแม่ทัพมนตราเลย
เอ้า เขาอยู่หลายที่
นี่กูแก่2 รอบแล้วนะกูยังไม่เจอมันเลยนะ
แก่อะไรสองรอบแก่รอบเดียวเนี่ย
ไป เจอใครถามเลยรู้จักหรือเปล่าแม่ทัพมนตรา
เดี๋ยวกูรู้แล้ว
เสียเวลาจริงๆเลยอยู่กับมึง ขอบคุณครับ คุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ
พี่ พี่
เอาสวัสดีน้องเอาสวัสดีโทษทีโทษที
ฟังอะไร
เอากำลังฟังเพลง
เพลงอะไร
อุ้ยเอา มึงไม่รู้จักไงเพลงเนี่ย เนี่ยศรพระรามเขาดัง
เหรอ
โอ้ชอบมากเลยฟังทุกวันเลยช่วยเขาปั่นวิวสงสารเขา
สงสารเขาทำไมแล้ว
เอาเขาก็จะได้มียอดวิวเยอะๆไงมึงเชื่อไหมเนี่ยตอนเนี้ย2 ล้านกว่าวิวเนี่ยกูปั่นไปประมาณ 50,000 กว่าแล้วเนี่ย
โอ้
คนเดียวอะฟังทุกวันชอบเขาแล้วตอนนี้นี่กำลังเล่นละครด้วยชอบ
นี่สอน เจาะเรื่อง
ไอ้ลิเกหมอลำอะ
เขาเล่นเป็นตัวอะไร
พี่อิน ดูทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันพระกับวันโกน กูถือศีลไงไม่ได้ดู
พี่อินไง
เออพี่อิน
กูกระหนกเว้ย ไม่ใช่คนละเรื่องดีกว่า
มึงเป็นใครเนี่ย
ฮะ
เป็นใครเนี่ย
พี่ไม่ผมมาต้องถามว่าพี่เป็นใคร
เอาแม่ทัพไง
เป็นแม่ทัพ
เออ
ทัพหมูหรือทัพบัวล่ะ
ทัพบัวอะไรเนี่ย กูฟังเพลงอยู่มึงนี่
ปิดก่อนพี่มันแซว
ชอบปะเจ้
เดี๋ยวค่อยฟังยนเป็นงานเป็นการก่อน
ร้องทุกวัน ทำไมจะมาทำอะไร
ไปโอ้โหนี่ชุดอะไรเนี่ย
เอาชุดแม่ทัพดิ
เหรอ
เออ
ชุดแม่ทัพ
ใช่
พี่เป็นใครเนี่ยใส่ชุดแม่ทัพเลยเนี่ย
มึงเห็นยศถาบรรดาศักดิ์กูใส่ชุดแม่ทัพขนาดนี้มึงน่าจะจำกูได้นะเพราะทุกคนในเมืองเนี่ยรู้จักกูหมด แม่ทัพบนตา ขยันถามกูฟังเพลงกูดีกว่า ถามอยู่นั่นแหละจะเป็นทหารไหมถ้าไม่เป็นก็กลับไป
อะไร
แม่ทัพมนตา มีลาบลอยมาฝาก
มีลาบลอยมาฝาก
ใช่
ลาบอะไรของมึงวะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ยังไง อะไร ก็พูดมาสิ คุยไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
เดี๋ยวหาว่ากูไม่ส่งซิกเลยนะ
เออ พี่ครับสวัสดีครับพี่
เอ้ย เฮ้ยถือมีดดีๆเลยเว้ยเฮ้ย
ขอโทษครับพี่
ไอ้ห่า
ไม่ได้ตั้งใจครับพี่
มันแหลมมันอันตรายเดี๋ยวถ้าเกิดพลาดพังมาแทงคอกูเสียหมด
ฟังมานานแล้วเปิดฟังมานานแล้วลองร้องเองบ้างที่
จริงเหรอพี่
อยากให้ร้องให้ฟังไง
ใช่
เอาเพลงอะไรเพลงนี้เลยไง
เพลงนี้แหละ
เพลงนี้เลยก็ได้พี่
เพลงนี้นะ ศรพระรามพี่ชอบ
ครับครับ
ฟังเปล่า
ฟังครับ
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามจะติดตามไปผู้ใดก็ตามต้องลงมนตา
พี่ ไอ้หยุดยากเขาด้วย พี่
อะไรอ่ะ
เสียงอย่างนี้เดี๋ยวผมออกทุนให้ 20,000
เฮ้ย
ไปอัดเพลง
ออกรถเลยมอเตอร์ไซค์ขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกรวยตายเลยพี่
ไม่เกี่ยวกับเพลงเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องร้อง
กูจะร้องเพลงกูไปขายก๋วยเตี๋ยวบ้าอะไรมึงอะ
พี่ที่พี่ร้องเมื่อกี้นะพี่ไม่ต้องพยายามเพี้ยนหรอกพี่
ทำไมอะ
เพราะโดยธรรมชาติพี่ก็เพี้ยนอยู่แล้ว
เฮ้ยน้อง อย่าดูถูกพี่นะเว้ยไอ้นี่
ผมชอบ แล้วพี่เรียกผมมาทำไมเนี่ย
เอาไม่รู้ก็เอ็งมีอะไรปัญหาเฮ้ยไอ้นี่อะไรรับรอย
อะไร
ก็มีธุระอะไรล่ะเห็นนั่นเขาบอกว่ามีธุระไม่ใช่ไงเราอ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมมีธุระกับคนในเมืองครับพี่ มาทำธุระแทนแม่
เหรอ
โอ้แต่เห็นพี่แต่งตัวนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยพี่ถ้าจะยศใหญ่นะครับเนี่ย
ต้องใหญ่อยู่แล้วพี่ต้องยิ่งใหญ่ในเมือง
พี่ก็ต้องรู้จักคนเยอะสิครับ
โอ้ยในเมืองพี่กว้างขวางรู้จักหมดไอ้น้อง
ดีเลยผมจะมาใช้หนี้แทนแม่ครับพี่
เฮ้ย ลูกกตัญญูดีแล้ว
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
3,000 บาท
โอ้ยตั้ง 3,000 เลยเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วจำได้ป่าวว่าเป็นใครอยู่ในเมืองเดี๋ยวพี่ไปตามให้
รู้ชื่ออย่างเดียวไม่เคยเห็นหน้าเลย
รู้แต่ชื่อ
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นหน้า
ครับพี่
ชื่ออะไรบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ไปหาให้
ชื่อว่าแม่ทัพมนตราครับ
ไอ้นี่เขาจะมาใช้หนี้แทนแม่ 3,000 แต่ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนี่จำได้แต่ชื่อไอ้เราก็แต่งตัวเป็นแม่ทัพมนตานะก็ฟันแม่งเนาะๆเลย 3,000 ไปนะฮะ
คุยคนเดียวเหมือนกูเลย
อะไรวะ
วิ่งให้ตีนแตก
ไอ้น้อง
ครับพี่
ไม่ต้องเดินให้ไกลแล้ว
พี่รู้จักไหมเนี่ย
รู้จักดีคนเนี้ย พี่นี่แหละ 3,000ใช่ไหม
3,000ครับพี่
พี่นี่แหละแม่ทัพ มนตรา 3,000ควักมา
แม่ทัพมนตรา
ใช่
มึง ตาย
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย
ขนหลุด
เอาแล้ว
มึงเอง
เฮ้ย
กูไม่ใช่มนตรากูร้องไห้
เอา
ไอ้แม่ทัพมนตรากูไม่ใช่
เอาแล้วครับ
อยากจะฆ่ากู
เอา
มันเจ็บจริงมึงมา
โอ้มันทำจริงด้วยโอ้โห เฮ้ยโอ้ ตามถึงขนาด ไปกันแล้วมากันเลย ไปแล้ว โอ้โห โอ้แม่ศรรามเราลงทุนวิ่งตามน้ำมัน